สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ต้องบอกว่าอิตาลีทำได้คว้าแชมป์2สมัยติดต่อกันนะครับหลังจากที่คว้าในปี 2024 คู่ชิงเป็นญี่ปุ่นนะเอาชนะไปได้ 3-1 นะครับวันนี้อิตาลีพบกับบราซิลอิตาลีก็ชนะสกอร์เดิมเลย 3-1 เซตเหมือนเดิมนะครับวันนี้อิตาลีคว้าแชมป์ VNL 2025 ไปครอบครองเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเจ้าภาพโปแลนด์นะครับเอาชนะญี่ปุ่น 3-1 เซตคว้าอันดับที่ 3 ไปครอบครองนะครับวันนี้ต้องดีใจกับอิตาลีจริงๆมาครบเครื่องทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับนะครับโอ้โหดีมากๆเลยนะวันนี้ได้เห็นอิตาลีสู้กับบราซิลรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับเพราะว่าสกอร์แทบจะไม่ห่างกันเลยนะเล่นกันสนุกจริงๆนะครับอิตาลีเนี่ยเอาชนะบราซิลไป 3-1 เซตโดยสกอร์ 22-25 25-18 25-22 และ 25-22 คะแนนนะครับแอดชื่นชมบราซิลนะครับเซตแรกเนี่ยมาดีมากนะเอาชนะอิตาลีไปได้ก่อนนะครับก็แอบลุ้นเหมือนกันให้มี5เซตนะครับแต่ว่าไม่ถึงนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเซตที่4เนี่ยก็เป็นอิตาลีที่มั่นคงกว่าแน่นอนกว่านะครับเอาชนะไปได้ส่วนทางฝั่งของโปแลนด์เนี่ยสู้กับญี่ปุ่นต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยวันนี้มาเหนียวแน่นะเซตที่2เนี่ยโอ้โหคือลุ้นกันสุดๆนะครับกว่าที่ญี่ปุ่นจะเอาชนะโปแลนด์ได้นะครับแต่ว่ามาเจอเซต3เนี่ยโอ้โหบล็อกสูงจริงๆต้องยอมนะครับวันนี้บล็อกของโปแลนด์ทำงานดีมากๆนะครับทำให้เกมรับของญี่ปุ่นเนี่ยต้องเหนื่อยมากๆในการรองบอลนะวันนี้ต้องชื่นชมโปแลนด์เลยกับการวางแผนที่มาสู้กับญี่ปุ่นได้สนุกขนาดนี้นะแล้วก็ต้องบอกว่าวางแผนจับตัวตีของญี่ปุ่นได้อยู่หมัดจริงๆทุกคนนะครับจะเห็นว่าตัวตีญี่ปุ่นเนี่ยตีเข้าบล็อกบ่อยมากเลยนะต้องทำแบบนี้นะครับถึงจะหยุดทีมชาติญี่ปุ่นได้นะเอาละผมวันนี้ต้องชื่นชมทั้ง4ทีมนะครับฝ่าฟันอุปสรรคมาจนถึงวันนี้แล้วก็ได้แชมป์แล้วนะครับอิตาลีเป็นแชมป์2สมัยติดต่อกัน VNL 2024 และ VNL 2025 สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับทีมชาติอิตาลีวันนี้พวกเขาทำได้อีกแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องไปลุ้นกันต่อในชิงแชมป์โลกนะว่าอิตาลีจะยังรักษาฟอร์มที่มันร้อนแรงขนาดนี้และคว้าแชมป์โลกได้หรือเปล่าตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับและทีมชาติไทยของเราจะไต่อันดับกลับมาขึ้น1ใน16ของโลกได้หรือเปล่านะครับตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคุณผู้ชมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้คอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงหมีstyle กันด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆอัปเดตใหม่ๆแอดจะรีบมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ลุงหมีstyle ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ